วันนี้เราจะมาสร้างเสียงด้วย Botnoi Voice กัน อันดับแรกให้ทำการพิมพ์ข้อความที่ต้องการสร้างเสียงลงไปในหน้าสตูดิโอสร้างเสียง จากนั้นทำการคลุมดำและทำการเลือกเสียงพากย์ จะมีหน้าต่างขึ้นมา สามารถเลือกเสียงพากย์ตามที่ต้องการโดยกดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มเสียงพากย์ สามารถที่จะค้นหาหมวดหมู่ของเสียงพากย์ตามที่ต้องการ เมื่อเลือกเสียงเสร็จแล้วให้ทำการกดสร้าง เพียงเท่านี้ก็จะได้เสียงมาใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าต้องการที่จะดูเสียงพากย์ทั้งหมดเพื่อเลือกในการใช้งานให้ทำการกดไปที่เลือกเสียงพากย์ จะมีทั้งเสียงเพิ่มเข้ามาใหม่ เสียงพากย์ในระบบทั้งหมด เสียงพากย์ยอดนิยม โดยทางผู้ใช้งานสามารถจัดการเสียงที่เลือกได้ในเสียงพากย์ในสตูดิโอสร้างเสียง กดลบเพื่อนำเสียงออกและกดบวกเพื่อเพิ่มเสียงเข้า โดยฟีเจอร์นี้จะทำให้ผู้ใช้งานเลือกเสียงได้ตามต้องการและสะดวกในการใช้งานเพิ่มมากขึ้น กลับเข้ามาในหน้าสตูดิโอสร้างเสียง พิมพ์ข้อความตามที่ต้องการ คลุมดำที่ข้อความ กดเลือกเสียงพากย์และทำการสร้างเสียง เพียงเท่านี้ก็จะได้ข้อความที่ทำการอ่านจาก Botnoi Voice แล้ว สามารถทำการดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลย